สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักครับ วันนี้ปริยวิทย์นำพานิยายวายเรื่องใต้หล้าจรดน่านฟ้ามาอ่านต่อให้ได้ฟังกันแล้วนะครับ บทที่สิบสามนี้เป็นบริบทของน่านฟ้าครับ บริบทของน่านฟ้าบทนี้ที่มีชื่อว่า เป็นเวรเป็นกรรมอันใด เรามาเอาใจช่วยน้องน่านฟ้ากันครับ ว่าสิ่งที่เขาพบเจอจะผ่านพ้นไปได้ยังไง โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับใครจะบอกว่าผมทำตัวเป็นนางเอกละครก็ช่าง ที่ในตอนเช้าที่ตื่นลืมตาขึ้นมา แล้วมานอนร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาอยู่อย่างนี้ เห็นแค่ในละคร ใช่ เคยเห็นแค่ในละคร แต่ใครเลยจะรู้ไหมว่าในชีวิตจริงของใครบางคน มันก็ยิ่งกว่าในละครซะอีกบรรยากาศในห้องห้องนี้เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเหม็นสาบของอะไรก็ไม่รู้ ในห้องมืดสนิท จนเดาไม่ออกว่ากี่โมงกี่ยามแล้วกันแน่ ตื่นมาพบสภาพ ร่างกายของตัวเอง ที่นอนอยู่บนเตียงอันโสโครก <laughs> ผมนอนร้องไห้อยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าใครจะมาได้ยิน หรือให้ใครสนใจกับเสียงร้องไห้ที่ออกมาจากความรู้สึก ที่เจ็บปวดรวดร้าวของผม จะมีใครได้ยินหรือเปล่า ผมก็ไม่สนใจทั้งนั้น <laughs> ความเจ็บปวดที่ผมได้รับ มันเป็นเวร เป็นกรรมอันใดที่ผมทำไว้ <laughs> ผมทำอะไรให้กับเขาตั้งแต่ชาติปางไหนกัน ทำไมถึงเกิดกับผมแค่คนเดียว <laughs> ทันใดนั้นเอง เสียงเปิดประตูห้องก็ดังสนั่นลั่นขึ้นมา พร้อมกับการปรากฏตัวของสาวใช้คนหนึ่ง แสงไฟจากทางด้านนอกส่องสว่าง ลอดช่องประตูที่ถูกแง้มออกเพียงเล็กน้อย ผมเงยหน้าขึ้นมอง สาวใช้ที่ชื่อมะลิที่กำลังยืนมองผมด้วยใบหน้านิ่ง เธอมองใบหน้าของผมที่นองไปด้วยน้ำตา ไหลลงมาอาบสองแก้ม สองแขน กอดเข่าตัวเองไว้แน่น จากนั้นในที่สุด เธอก็คลานเข่าเข้ามาหาผม แล้วหยุดอยู่ตรงข้างเตียงนอน ก่อนจะเอื้อมมือ มาปาดเช็ดน้ำตาให้กับผม ทันทีที่ฝ่ามือ ทั้งเล็กและก็หยาบ เนื่องจากการทำงานหนักของเธอ สัมผัสลงที่แก้มของผม วินาทีนั้นเองที่ผม ไม่สามารถกลั้นน้ำตาของตัวเองได้อีกต่อไป ผมร้องไห้โฮออกมาทันที พร้อมกับเสียงสะอึกสะอื้นดังสนั่นไปทั้งห้อง อย่างกับคนที่เสียสติไปแล้ว คุณฟ้า คุณฟ้าค่ะ หยุดร้องไห้เถอะนะคะ พอได้แล้วนะคะ เชื่อมะลินะคะ คุณใต้ล่าบอกแล้วว่าจะรับผิดชอบคุณ หยุดร้องไห้นะคะคุณน่านฟ้า รับผิดชอบ ใช่แล้วค่ะ คุณใต้ล่าเป็นคนบอกกับมะลิเอง เมื่อเช้าก่อนจะไปทำงาน จริงๆนะคะ มะลิยืนยันได้ค่ะ <laughs> ผมไม่ต้องการ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือผมอยากกลับบ้าน มะลิบอกคุณใต้ล่าของมะลิให้ผมที ว่าผมอยากกลับบ้าน ผมขอกลับบ้านได้ไหม บอกเดี๋ยวนี้เลย ผมขอร้อง น้ำเสียงอ้อนวอนจากผม คงเป็นผลทำให้มะลิใจอ่อนลงได้ ถึงได้ทำให้เธอตัดสินใจ กดเบอร์โทรออกไปหาเจ้านายของตัวเอง เพื่อบอกกล่าวถึงความต้องการของผม มีอะไรมะลิ เขายังไม่ตื่นอีกเหรอ
ตื่นแล้วเจ้าค่ะ คุณใต้ล่า แต่ เอ่อ แต่ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร รีบพูดมา ฉันไม่มีเวลามาก
คือมะลิบอกคุณฟ้าเกี่ยวกับความประสงค์ ที่จะรับผิดชอบ คุณฟ้าของคุณใต้ล่าไปแล้วค่ะ แต่คุณน่านฟ้า เธอบอกว่า เธอต้องการจะกลับบ้านค่ะ
ต้องการกลับบ้าน ต้องการกลับก็ให้กลับไปสิ ให้สมบูรณ์เอารถไปส่ง แล้วก็รอรับกลับมาด้วย ตามนี้ เข้าใจที่พูดใช่ไหม
เออ เออคือ เดี๋ยวค่ะคุณใต้ล่า คือว่า จริงๆแล้ว คุณน่านฟ้าเธอบอกว่า เธอไม่ต้องการให้คุณใต้ล่ารับผิดชอบต่อการกระทำใดๆเลยค่ะ เธอแค่ต้องการจะกลับบ้าน และ ไม่ ต้อง การ พบ กับ คุณ อีก ค่ะ
หลังจากที่ผม ให้มะลิอ่านข้อความตามที่ผมเขียนในกระดาษ ก็ดูเหมือนเขา จะไม่พอใจมากเลย เขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เอาโทรศัพท์ไปให้เขาคุย ฉันจะคุยกับเขา
ผมไม่ต้องการคุยกับคุณ คุณน่านฟ้าบอกว่าไม่ต้องการคุยกับคุณใต้ล่าค่ะ
ฉันได้ยินแล้วมะลิ ไม่ต้องแปล อยากจะไปไหนก็ไปเลย แต่คุณอย่าคิดนะ ว่าจะหนีคนอย่างผมพ้น
สิ้นเสียงของมัจจุราชเลือดเย็นคนนั้นไปได้ คงเหลือไว้แค่ความเงียบงัน ไม่มีครั้งไหน เจ็บปวดเท่าครั้งนี้อีกแล้ว แม้แต่ตอนที่ถูกอาทิตย์หักหลัง ก็ยังไม่ได้ ร้องไห้ฟูมฟาย ขนาดนี้เลย ในที่สุด ผม ก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว และที่แรกที่ผมไปก็ไม่ใช่บ้าน แต่เป็นไมซันชายต่างหาก ส่งผมตรงนี้ก็พอแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
ด้วยความยินดีครับ ผมจะรอจนกว่าคุณฟ้าจะออกมานะครับ
เอ๊ะ ไม่ต้องครับลุง ฟ้าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว
แต่คุณใต้ล่าสั่งผมเอาไว้ว่า ให้รอรับคุณฟ้ากลับไปด้วยกันให้ได้ครับ
เมื่อได้รับคำตอบแบบนั้นแล้ว จะทำยังไงได้เล่า ผมถอนหายใจเสียงดังเฮือก ก่อนจะเดินเข้าไปด้านในของไมซันชายทันที ตอนนี้แค่อยากจะเข้าไปเคลียร์งานที่ค้างเอาไว้ให้เสร็จก่อน ส่วนเรื่องอื่น ค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกัน วงเล็บ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่หรอกนะ เอ๊ะ หรือว่าจะไม่ต้องเคลียร์แล้ว งั้นเหรอ พวกคุณเป็นใคร คำถามที่ต้องการคำตอบอย่างเร่งด่วน และทันทีทันใดในขณะนั้น แต่ทว่าคำตอบที่ผมได้รับกลับมา จากพวกเขาเหล่านั้น กลับเป็นแค่สายตาที่ตั้งคำถาม อย่างหยามเหยียด กลับมา แทนที่คำพูดใดๆ เพียงเท่านั้นเอง ผมเป็นเจ้าของไมซันชัย เพราะฉะนั้น มีใครช่วยตอบคำถามผมได้ไหม ว่าพวกคุณเข้ามาทำอะไรในห้องทำงานของผม ผมตะเบงเสียงที่คิดว่าเสียงดังที่สุดแล้วในชีวิตออกไป แต่มันก็กลับเหมือนเสียงผมมันยัง ดังไม่พอหรือไง พวกเขาถึงได้เอาแต่เงียบ และจ้องหน้าผมก็เท่านั้น ฟ้า ฟ้ากลับมาแล้ว ฟ้ารู้ไหมว่าตั้มรอฟ้าอยู่ จนจะรอไม่ไหวอยู่แล้วอะตั้ม คนพวกนี้เป็นใคร
ตั้มก็รอจะถามฟ้าอยู่เนี่ย พวกเขาบอกว่าเป็นตัวแทน ของหุ้นส่วนรายใหญ่ของพวกเรา บอกว่า เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ ตั้มก็นึกว่าใคร นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก นอกจากไอ้อาทิตย์ แต่มันก็ไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลย แถมยังติดต่อมันไม่ได้เลยด้วย ตั้มเลยจนปัญญาแล้ว ได้แต่รอให้ฟ้ากลับมาอย่างเดียวอะ คุณน่านฟ้าครับ คุณใต้ล่าต้องการคุยกับคุณครับ
ในระหว่างที่ผมกับตั้มกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ผู้ชายร่างสูงโปร่งคนหนึ่ง เดินตรงเข้ามาหาผมแล้วยื่นมือถือของเขาให้กับผม ส่วนเหตุผลก็คือตามที่บอก มีใครบางคนต้องการคุยกับผม แสดงว่า คงมีคนของคุณใต้ล่าบางคน โทรส่งข่าวไปรายงานเขา ว่าผมตรงดิ่งมาที่นี่ แทนที่จะเข้าไป ที่บ้านตามที่ผมร้องขอ
น่านฟ้า ถ้าคุณไม่นั่งรถของสมบูรณ์ กลับมาหาผมภายในหนึ่งชั่วโมง ผมจะทำให้ไมซันชาย หายไปจากคุณตลอดกาล ฟ้า เป็นอะไรอะฟ้า ร้องไห้ทำไมอะ ฟ้า ฟ้าคุยกับใครอะไหน เอาโทรศัพท์มาให้ตั้ม
ทันทีที่ได้ยินคำสั่งของเขา ผมกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลย ได้แต่ปล่อยให้มันไหลออกมาอาบแก้ม จนตั้ม อดไม่ไหวที่จะตั้งคำถามด้วยความตกใจ ไม่เป็นไรตั้ม คุณใต้ล่า ผมอาจจะดูอ่อนแอในสายตาของใครต่อใคร แต่ครั้งนี้ ผมจะไม่มีวันยอมแพ้คุณ ไมซันชัยเป็นสมบัติของผม ถึงคุณจะเป็นหุ้นส่วน แต่ผม ก็ไม่ได้ยกไมซันชัยของผมให้ใคร เพราะฉะนั้นอย่ามาล้ำเส้นบริษัทของผม เอาคนของคุณออกไป รวมถึงลุงสมบูรณ์ที่รออยู่ข้างล่างนั้นด้วย
พูดจบผมก็ยื่นโทรศัพท์คืนไป ให้กับเจ้าของของมันทันที พลางใช้หลังมือปาดน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ก็รู้แหละว่าตัวเองเป็นคนอ่อนแอไม่เอาไหน ถึงได้เจ็บใจตัวเองอยู่นี่ไง ไม่น่าเชื่อว่าผมจะต้องทำงานกับคนของคุณใต้ล่าจริงๆ ที่เป็นอย่างนั้นก็คือ คุณหุ้นส่วนรายใหญ่ของผมคนนี้ ลงทุนควักกระเป๋าจ่ายเงินค่าตกใจให้กับพนักงานของผมทั้งหมดไปแล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือ จ้างพนักงานของผมทั้งหมดออกไปแล้ว ในตอนนี้ ผมไม่เหลือใครแล้ว ในตอนที่ผมไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน ให้ค่าจ้างออกเป็นเงินจำนวนมากขนาดนั้น มีใครจะไม่ยอมออกไปอย่างง่ายดาย ยกเว้นก็แต่ตั้มเพื่อนสนิทของผม ตอนนี้ที่ไมซันชายของผม ก็เลยเหลือเพียงแค่ผม ตั้ม และ และก็พนักงานของคุณใต้ล่าเท่านั้น ถึงแม้จะไม่ใช่หัวเดียวกระเทียมลีบ แต่สองหัวกระเทียมลีบ มันก็ลีบอยู่ดี บ้าที่สุดเลย มองไปทางไหน ก็มีแต่คนของผู้ชายคนนั้น ใช่ มันยังคงเป็นไมซันชายของผมอยู่ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่ก็นะ เฮ้ย ใต้ล่ากรุ๊ปกำลังขยายอำนาจในทางธุรกิจ ได้ยินตั้มบอกกับผมว่าคุณใต้ล่าทำแบบนี้กับหลายบริษัท พร้อมๆกับที่ทำกับไมซันชายของผม รวมไปถึงเรื่องแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะ บ้าจริง ทำไมต้องคิดสงสัยอะไรแบบนี้ด้วยนะ ฟ้า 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 ออกไปกินข้าวกลางวันกัน เที่ยงกว่าแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำมันแล้วงาน ป้าฟ้า ตั้มหิวแล้ว เอออ๋อ โอเค ไปสิ ฟ้า ฟ้าไม่ต้องคิดมากแล้วนะ พวกมันไม่มีทางเอาไมซันชายของเราไปได้แน่ เชื่อตั้มนะ ขอบใจนะตั้ม ที่ยังอยู่เคียงข้างฟ้าเสมอ เพื่อนที่ดีที่สุดของฟ้า เพียงคนเดียวในโลกใบนี้เลย ก็คือตั้มนะ มิต้องมาปากหวานเลยนะฟ้า ตั้มก็แค่หวังว่า จะเป็นอย่างอื่นได้บ้างอะ
ตั้ม ไม่เอา ไม่พูดแบบนี้แล้วสิ
โหฟ้า ไอ้อาทิตย์มันก็หายเข้ากีบเมฆไปแล้ว ก็เหลือตั้มอยู่คนเดียวแค่นั้นน่ะ ฟ้ายังเลือกตั้มไม่ได้อีกเหรอ ฟ้า อย่าบอกนะว่าฟ้ามีคนใหม่อีกแล้วอะ โห ไอ้หมอนั่นมันเป็นใครอะฟ้า
เลิกโวยวายเสียงดังได้แล้วนะตั้ม ไหนว่าหิวข้าวไง ปะ ไปกินข้าวกันได้แล้ว
นั่นไง ไม่ปฏิเสธแบบนี้ แสดงว่าต้องใช่แน่ๆเลย ฟ้ามีคนใหม่แล้วแน่ๆ
รีบเดินได้แล้วนะ ไป
ผมไม่ได้ปฏิเสธจริงๆนั่นแหละ แต่ก็ ไม่ได้แปลว่าผมมีคนใหม่แล้ว ตามที่ตั้มพูดซะหน่อย เพียงแต่ผมไม่อยากให้ความหวัง นอกจากความรู้สึกดีในแบบเพื่อน ที่มอบให้กับเขาไป ผมรู้ว่าตั้มเข้าใจนะ เพียงแต่เขาคงอยากแซวผมเล่น ให้หัวเราะออกมาบ้างก็เท่านั้น ซึ่งมันก็ได้ผลนั่นแหละ ถึงจะผ่านไปได้ยังไม่นาน ผมกลับไม่ได้คิดถึงเรื่องของอาทิตย์แล้วจริงๆ ไม่ได้เป็นเพราะคุณใต้ล่าซะหน่อย บลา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  เราพูดคุยหัวเราะกันมาตลอดทาง จนกระทั่งถึงหน้าร้านอาหารที่เป็นร้านโปรดของเราสองคน วงเล็บซึ่งเมื่อก่อน ก็จะเป็นสามคนกับอาทิตย์ด้วย แต่ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้ว ฟ้า แค่อาทิตย์หายไปแค่แป๊บเดียว นอกจากฟ้าจะไม่คิดที่จะตามหาแล้ว ยังมีคนใหม่แล้วอย่างนั้นเหรอฟ้า ทำไมฟ้าถึงได้ร่านอย่างเงี้ย ฟ้าลืมกันง่าย ไปหรือเปล่าอ่ะฟ้า ฮะ อาทิตย์ นี่มัน เป็นเวรเป็นกรรมอันใดของผมกัน ทำไมพวกคนใจร้าย ถึงได้ชอบโผล่ เข้ามาในชีวิตของผมจัง ทำไม ต้องวนเวียน เข้ามาทำร้ายกันด้วย จู่ๆ ก็กลับมาทำไมกันเนี่ย จบลงไปแล้วครับสำหรับ บทที่สิบสามซึ่งเป็น บริบทของน่านฟ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้แจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงของนิยายวายเรื่องนี้ว่าตอนต่อไป จะเป็นยังไง น่านฟ้าของเรา จะรอดพ้นจากคนใจร้ายไปได้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องน่านฟ้ากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ